วันนี้เรามาทำอีเวนต์ สอง ล้านใน สอง นาทีกันครับ เราอยู่กันที่สนาม Spa ฟรองโกชอง สนามที่อาจจะยากขึ้นมาสักหน่อยครับ เพราะว่ามีหลายมุมที่ถ้าตัดสินใจพลาดแล้วเนี่ย อาจทำให้เราเสียวเสี้ยววินาทีไปเยอะเลยครับ มาพร้อมกับเงื่อนไขเดิมที่จะต้องห้ามหลุดถนน และห้ามชนเสาสีเขียวตรงมุมนี้ตรงช่วงมุมโค้งด้วยฮะ เพราะเวลาที่ทำได้ในรอบนั้นก็จะไม่ถูกนับนั่นเอง เอาละเราไปเจอกันที่โหมดสปอร์ตที่เดิมครับ เรามาตรงที่การทดสอบจับเวลาออนไลน์วิดีโอนี้เราจะเลือกไปที่เมนูซ้ายมือครับ เราก็จะเห็นว่าถ้าจะทำให้ได้ สอง ล้านจะต้องทำให้ได้ สอง นาที ยี่สิบ วิ หนึ่ง ล้านต้องทำให้ได้ สอง นาที ยี่สิบสาม และ สองแสนห้าหมื่น ต้องทำให้ได้ สอง นาที สามสิบ วิครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าผมทำไม่ได้ครับ แต่อย่างน้อยผมจะพาผู้คนไปเอา หนึ่ง ล้านมาให้ได้ครับ รถที่เราจะใช้ก็ใช้เป็นแบบรถเช่าเลยครับ ตัวเลือกสำหรับสนามนี้ผมขอใช้เป็นออดี้คันนี้ครับ ชอบเป็นการส่วนตัวเพราะมันยึดเกาะถนนดีฮะ และแน่นอนว่าเราต้องอยู่ในกฎเดียวกันด้วย บี โอ พี ปรับแรงม้าลงมาเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ และน้ำหนักก็ถูกเพิ่มเป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมครับ ตัดภาพมาที่ห้องส่งครับคุณติดกิ เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆเริ่มซ้อมกันที่โค้งสุดท้าย ในตอนที่เรากดเริ่มเกมใหม่ เพราะหลายคนทำเวลาดีมาทั้งสนาม แต่มาตกมาใต้ไอ้ตกโค้งสุดท้ายแบบผมนี่แหละฮะ เอ่อออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เก่งนะครับ วิธีที่ผมบอกเอามาจากความเคยชินครับ ถ้าใครมีเทคนิคอะไรที่ถูกต้องพิมพ์แนะนำกันมาได้เลยนะ ในช่วงนี้ครับให้เพื่อนๆเหยียบ curve ทางด้านซ้าย ตบลงมาที่เกียร์หนึ่งแล้วตัดเข้า apex ทางด้านขวาเหยียบไปหน่อย แล้วก็เหยียบไปทางซ้าย โอเค แล้วค่อยๆเร่งคันเร่งขึ้น แล้วเหยียบตรงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในช่วงทางตรงตรงนี้ครับให้เราเหยียบไปเต็มที่อย่างมั่นใจนะมาชิดซ้ายสนามนิดนึงครับเตรียมตัวพบกับจุดเบรกแรกครับ ให้เพื่อนๆเริ่มหยุดที่ป้ายหนึ่งร้อยนะครับตอนมาอยู่ข้างรถ พร้อมกับค่อยๆถอยเกียร์ลงมาถึงเกียร์สองตรงป้ายห้าสิบเลยมาอีกนิดนึงถอยเกียร์หนึ่งค่อยๆเลี้ยวโค้งให้เหยียบ apex พร้อมกับยกเท้าเบรกขึ้น ปล่อยให้ความเร็วของรถไหลไปในช่วงนี้ เมื่อรถกลับมาตั้งตรงในช่วงออกโค้งก็เหยียบให้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ เดี๋ยวกลับไปดูภาพปกติกันอีกรอบหนึ่งฮะ มาครับชิดซ้ายมาตรงนี้พอเจอป้ายหนึ่งร้อยเหยียบเบรกถอยเกียร์ลงมาเลี้ยวขวาพร้อมยกเท้าเบรกขึ้นชิด apex เลี้ยวขวาปุ๊บออกโค้งเหยียบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกันต่อครับยาวๆครับตรงนี้ขับตามเส้นสีเหลืองไปเลยก็ได้ครับเส้นปะตรงกลางนี้หรือว่าถ้าใครไม่ได้เปิดเส้นสีเหลืองก็พยายามให้ชิดทางด้านขวาตรงนี้เอาไว้นะครับทีนี้ก็เตรียมตัวเข้าสู่โค้งต่อไปให้เพื่อนๆค่อยๆเอียงรถมาทางซ้ายถ้าเป็นไปได้ในจุดตรงนี้เราจะไม่ใช้เบรกครับเราจะใช้วิธีการเหยียบตัดเข้าไปใน apex หลังจากนั้นเราจะปล่อยคันเร่งแป๊บหนึ่งชิดไปที่ apex ทางขวาพยายามควบคุมให้อยู่ที่แนวขวาเอาไว้ครับตรงนี้พอเราขึ้นเนินมาเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็น curve ทางด้านซ้ายเอียงรถไปทางซ้ายเข้าไปเหยียบเล็กน้อยครับทรงตัวให้ดีนะครับโค้งเมื่อกี้เพราะมันจะค่อนข้างยากนิดหน่อยฮะกลับไปชมภาพปกติกันอีกครั้งครับ ออกมาเรื่อยๆเลยครับเอียงรถเข้าซ้ายยกคันเร่งขึ้นชิดขวาเติมคันเร่งเข้าไปเหยียบทางซ้ายปุ๊บแล้วไปต่อเลยครับทรงตัวให้ดีครับตรงนี้ยาวๆครับตรงนี้มีความปลอดภัยว่าเป็นทางตรงยาวๆอย่าให้รถความเร็วตกในช่วงนี้ครับค้างที่เกียร์ห้าเอาไว้นะครับแล้วเตรียมพร้อมกับโค้งด้านหน้าที่จะมาถึงพอเห็นป้ายริมทางด้านซ้ายเตรียมตัวเลยนะครับจุดเบรกของเราอยู่ตรงนี้ครับต้น curve สีขาวแดงตรงนี้ครับเราจะเป็นจุดเบรกเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิดด้านซ้ายเอาไว้นะครับแล้วลดเกียร์ลงมาที่เกียร์สองก่อนที่จะสุด curve ด้านซ้ายนะครับหลังจากสุดแล้วลองหักรถมาทางขวาเพื่อชิด apex ด้านขวาด้วยเกียร์สองนะครับค้างเอาไว้ปล่อยรถไหลเล็กน้อยนะครับแล้วเติมคันเร่งขึ้น เหยียบ apex ทางด้านซ้าย แต่ต้องระวังนิดนึงครับ ถ้าเข้าลึกเกินไปอาจเสียการทรงตัวเล็กน้อยฮะพอพ้นช่วงนี้มาครับชิดไปทางด้านซ้ายด้วยเกียร์สามและค่อยๆหักไปทางขวาครับชิดไปที่ apex ทางด้านขวานะครับถ้ารถมันจะแหกโค้งให้ยกเท้าขึ้นครับทีนี้เรากลับไปชมภาพปกติกันครับเตรียมตัวให้ดีครับเพราะมันเกิดขึ้นไวมากนี่เบรกปุ๊บกดเกียร์ลงมาเกียร์สองครับเลี้ยงเอาไว้ครับชิดขวาครับเลี้ยงเอาไว้ชิดซ้ายกดเกียร์สามเติมคันเร่งต่อไปชิดด้านซ้ายแล้วก็ไปชิดด้านขวานะครับถ้าทำทรงจะหลุดโค้งให้ยกเท้าขึ้นหน่อยนะฮะลงไปครับยาวๆครับทีนี้จุดเบรกต่อไปก็คือปลาย curve ตรงนี้นั่นเองครับพร้อมกับถอยเกียร์ลงมาที่เกียร์สองเบรกจนกว่าจะเอาความเร็วรถอยู่นะครับแล้วค่อยๆยกเท้าเบรกขึ้นชิดไปทางด้านขวาปล่อยรถไหลไปตรงช่วงโค้งนี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ารถช้าเกินไปก็ค่อยๆเติมคันเร่งเลี้ยงคันเร่งรถเบาๆนะครับจนกว่าจะพ้นโค้งนี้พอพ้นช่วงออกโค้งก็เหยียบเต็มที่อีกรอบหนึ่งครับพร้อมกับขึ้นเกียร์สามชิด curve ขวาแล้วแตะเบรกนิดนึงช่วงบริเวณกลาง curve นะครับแล้วหักรถมาทางซ้ายปล่อยให้รถไหลนะครับไม่ต้องเติมคันเร่งพอพ้นช่วงออกโค้งได้ค่อยเติมให้เต็มที่เลยครับกลับไปชมภาพปกติครับ มาตรงๆเจอ curve เหยียบเบรกปลดลงมาถึงเกียร์สองชิดด้านขวาเอาไว้เลี้ยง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 เอาไว้พอออกโค้งได้ก็เติมเต็ม speed ครับไปต่อถึงเกียร์สามครับเบรกตรงช่วงกลางชิดทางด้านซ้ายปล่อยรถไหลไปออกโค้งได้ก็ตรงไปต่อเลยครับตรงนี้เราวิ่งไปเรื่อยๆครับไปเกียร์สี่ไปเกียร์ห้าได้เลยครับเดี๋ยวพบกับจุดเบรกถัดไปครับนั่นก็คือตรงนี้ครับตรงบริเวณสุดรั้วทางด้านซ้ายจะเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องแตะเบรกพร้อมกับถอยเกียร์ลงมาหนึ่งเกียร์นะครับให้อยู่ใกล้ๆบริเวณขอบทางด้านซ้ายเอาไว้และเมื่อใกล้สุดขอบ apex ทางด้านซ้ายเราจะเติมคันเร่งและไปชิดทางด้านขวาจากนั้นก็กลับไปชิดทางด้านซ้ายตรงช่วงนี้จะต้องควบคุมรถให้ดีไม่ให้รถหลุดถนนออกไปเด็ดขาดเพราะตรงบริเวณแถวนี้จะเป็นบริเวณที่ผมแหกโค้งออกไปบ่อยเช่นกันครับกลับไปชมภาพปกติครับพอสุดรั้วแตะเบรกครับถอยเกียร์ลงมาปล่อยรถไหลไปเล็กน้อยครับเราเติมคันเร่งให้ชิดขวาปุ๊บแล้วกลับมาชิดซ้ายตรงนี้ครับแล้วเติมคันเร่งเข้าไปให้สุดเลยครับพอพ้นโค้งเอาครับตรงนี้ตรงยาวๆครับจุดเบรกถัดไปอยู่ตรงนี้นั่นเองครับเหยียบเบรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ลดเกียร์ลงมาถึงเกียร์สองชิดไปที่ apex ทางด้านขวาเลี้ยงเอาไว้ให้อยู่ในช่วงโค้งนะครับ จากนั้นก็เลี้ยวมาทางซ้ายชิดขอบซ้ายแล้วกดเกียร์สามนะครับถ้ารู้สึกว่าจะหลุดโค้งให้ยกเท้าขึ้นเหมือนเดิมครับแล้วก็เติมคันเร่งหลังจากออกจากโค้งฮะกลับมาดูภาพปกติครับ เหยียบเบรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับลดลงมาที่เกียร์สองชิดทางด้านขวาเอาไว้ครับเลี้ยงเอาไว้ห้ามหลุดนะครับนั้นหักรถมาทางซ้ายครับเพิ่มไปเกียร์สามครับชิดทางซ้ายเอาไว้ถ้าจะเลยยกเท้าขึ้นครับแล้ววิ่งตรงไปต่อเลยครับตรงนี้พอถึง curve ด้านซ้ายเหยียบเบรกครับลดเกียร์ลงมาถึงเกียร์สองปล่อยรถไหลลงไปชิดขวาแล้วก็เติมคันเร่งชิดซ้ายครับเหยียบ curve ด้านซ้ายเข้าไปแล้วก็หักมาทางขวานะครับยังอยู่ที่เกียร์สามยกเท้าเล็กน้อยแล้วเหยียบเต็มที่ครับระยะตรงนี้ไปต้นไปครับเราไม่ต้องห่วงนะครับเราเหยียบ speed แบบเต็มที่เลยขับแบบชิวๆครับใครเปิดเส้นประอยู่ขับตามเส้นประไปได้เลยครับ ช่วงโค้งนี้ก็ชิดซ้ายเล็กน้อยครับ พ้นช่วงโค้งนี้มาชิดขวาเหยียบสีเขียวเอาไว้แล้วหักเข้ามาทางซ้ายครับถ้ารู้สึกว่าจะหลุดให้รีบยกเท้าขึ้นออกเล็กน้อยครับเตรียมตัวเข้าสู่โค้งสุดท้ายครับเราจะจุดเบรกกันตรงนี้ครับตรงป้ายริมทางด้านซ้ายครับระหว่างป้ายที่หนึ่งกับป้ายที่สองให้เราเริ่มเบรกตรงจุดตรงกลางระหว่างป้ายสองป้ายนี้และเริ่มถอยเกียร์ลงมาครับลงมาให้ถึงเกียร์หนึ่งก่อนที่จะเลี้ยวขวาทำให้รถมีความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ สิบ แปดสิบ อยู่ช่วงก่อนโค้งครับยกเท้าเบรกขึ้นก่อนเลี้ยวทับ apex ครับแล้วปล่อยให้รถไหลไปพอพ้นขึ้นมานิดหน่อยเติมนิดเดียวครับแล้วก็เหยียบไปทางด้านซ้ายปล่อยรถไหลไปเหมือนกันครับพอรถหันกลับมาออกโค้งเรียบร้อยแล้วก็เหยียบเต็มที่ได้เลยครับกลับไปชมภาพปกติอีกรอบครับ พอเห็นป้ายด้านซ้ายเหยียบเบรกตรงช่วงกลางครับถอยเกียร์ลงมาที่เกียร์หนึ่งแล้วก็เลี้ยวไปทางขวาแบบรถไหลไปเติมคันเร่งเล็กน้อยเหยียบไปทางซ้ายแล้วตั้งตัวให้ได้แล้วไปเลยครับเต็มที่ครับตรงช่วงนี้ภาวนาอย่างเดียวว่าให้เร็วกว่าสองนาทีสามสิบแค่นั้นเป็นพอครับผมเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการอัดวิดีโอคลิปรอบที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบแปด <laughs> เอาล่ะทีนี้กลับมาทบทวนกันกับภาพปกติกันอีกหนึ่งรอบครับ เริ่มต้นมาที่ชิดไปทางด้านซ้ายครับถอยเกียร์มาที่เกียร์หนึ่งเหยียบไป apex ด้านขวาครับปล่อยรถไหลไปเหยียบไปด้านซ้ายอีกทีหนึ่งตั้งตัวให้ตรงแล้วก็เหยียบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไปครับตรงนี้ชิดทางด้านซ้ายสักนิดหน่อยครับผมเตรียมตัวที่จะเข้าสู่เบรกจุดที่หนึ่งนะครับเจอป้ายแรกเหยียบเบรกเข้าไปถอยไปถึงเกียร์สองหักขวามาปล่อยรถไหลไปชิด apex ตั้งตัวได้ก็เหยียบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไปต่อครับไม่มีอะไรให้ต้องกังวลในโซนนี้ครับนี่ขับไปให้ชิดทางด้านขวาเล็กน้อยครับผมสำหรับของด้านหน้าเราจะไม่ใช้เบรกกันนะครับเราจะตัด apex เข้าไปนะครับยกคันเร่งขึ้นมาครับปล่อยรถไหลเลี้ยวขวานิดนึงแล้วก็ปัดทางซ้ายเหยียบ apex ทางซ้ายนิดหน่อยไปต่อครับตรงกันไปยาวๆเป็นช่วงที่เราจะต้องทำสมาธิกับตัวเองนะครับเป็นช่วงเวลาที่เราต้องภาวนาว่าเราจะต้องไม่เล่นใหม่เราจะต้องไม่เล่นใหม่อีกแล้ว เตรียมพร้อมสำหรับโค้งหน้าครับจำได้หรือเปล่าครับผมบอกว่าอะไรครับผมบอกว่าอะไรครับเจอ curve เมื่อไรเหยียบเบรกทันทีครับถอยเกียร์ลงมาที่เกียร์สองครับปล่อยรถไหลไปทางขวาเล็กน้อยเลี้ยงตัวเองไว้ให้อยู่นะครับตรงนี้โค้งนี้เหยียบ apex ด้านซ้ายนิดหน่อยครับตรงนี้เกียร์สามชิดทางด้านซ้ายแล้วก็ไหลมาทางด้านขวาปล่อยรถไหลไปแล้วเติมคันเร่งตรงช่วงนี้เข้าไปครับลงไปยาวๆภาวนาว่าอย่าให้หลุดในโค้งหน้าเหยียบเบรกครับถอยเกียร์มาเกียร์สองแล้วก็ไต่ไต่ไต่ขอบนี้เข้าไปไต่ขอบไปเรื่อยๆไต่ขอบไปเรื่อยๆพอจะออกโค้งแล้วก็เติมคันเร่งเข้าไปไปที่เกียร์สามอยู่ตรงช่วงกลางกดเบรกนิดหน่อยแล้วก็ไหลมาทางซ้ายนิดหน่อยครับอย่าให้ชนเสาไปกันต่อครับตรงยาวๆช่วงถัดไปก็ภาวนาว่าอย่าให้หลุดโค้งหน้าเด็ดขาดนะครับจงสิ้นสุดรั้วเหยียบเบรกเล็กน้อยแล้วถอยเกียร์มาอีกหนึ่งครับให้รถไหลไปช่วงนี้ครับอย่าให้หลุดแล้วค่อยเติมคันเร่งช่วงชิดขวานี้แล้วกลับมาชิดซ้ายเติมคันเร่งไปให้เต็มที่เลยครับไปจนถึงโค้งด้านหน้าเลยครับไปครับพักครับเตรียมตัวสำหรับครับด้านหน้าครับเจอปุ๊บเหยียบเบรกกลับลงมาที่เกียร์สองครับเลี้ยงไว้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 พอพ้นโค้งนี้ออกโค้งนี้ได้ไปเกียร์สามครับถ้าจะหลุดยกเท้าขึ้นครับถ้าจะหลุดยกเท้าขึ้นตอนนี้ไปต่อครับที่เกียร์สามไปต่อพอถึง curve ปุ๊บกดเกียร์สองลงมาเลยครับเลี้ยงรถให้เลี้ยวผ่านไปไหลไปไหลไปพอพ้นโค้งปุ๊บเติมคันเร่งเข้ามาครับตรงนี้ยังใช้เกียร์สามอยู่ครับถ้าจะหลุดโค้งยกเท้าเล็กน้อยแล้วก็ไปต่อครับเหยียบเต็มที่อย่าให้หลุดไปทางด้านซ้ายนะครับดึงตัวเองกลับมาจากทางด้านซ้ายวิ่งอยู่บนถนนนะครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆตรงนี้ยาวๆตามเส้นประไปครับตามเส้นประไปช่วงโค้งนี้ชิดซ้ายเล็กน้อยครับหลังจากนั้นเรามาชิดทางด้านขวาเหยียบสีเขียวแล้วหักมาซ้ายแล้วครับผมถ้าจะเกินยกเท้าขึ้นนะครับตรงนี้ไปกันต่อครับภาวนาที่โค้งสุดท้ายมาเบรกตรงช่วงกลางปลายนี้แล้วเบรกถอยลงมาที่เกียร์หนึ่งก่อนจะถึงเหยียบ apex ทางขวา แล้วไหลมาทางด้านซ้ายตั้งตัวรถให้ตรงให้ได้ครับอย่าเผลอให้รถตูดปัดครับไปกันต่อเพื่อไม่เสียเวลาเป้าหมายอยู่ข้างหน้าไปให้เร็วกว่า ยี่สิบสาม วินาทีเท่านี้ก็เรียบร้อยหนึ่งล้านอยู่ไม่ไกลครับผม สรุปเวลาที่ผมทำได้สองนาทียี่สิบเอ็ดวิจุดหกสามสี่แหมขาดอีกหนึ่งวินาทีก็จะได้สองล้านอยู่แล้ว ใครที่เล่นจนได้เหรียญแล้วก็รอจนกว่าจะจบระยะเวลากิจกรรมนะครับก็มาเข้าโหมดสปอร์ตอีกรอบหนึ่งมันก็จะเด้งมาว่าคุณได้รางวัลนะครับเอาละหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการเงินด่วนสองล้านในช่วงนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับกับเทคนิคแบบบ้านๆครับผมถ้าผมเล่นได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้แน่นอนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไม่ต้องกดไลค์หรอกแค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้วขอบคุณนะ